สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปดวงความรักของราศีมังกรนะคะ ซึ่งวันเกิดนับยังไงแบ่งยังไง เดี๋ยวจะจะมีตรง description รายละเอียดด้านล่างคลิปเลย เราก็ดูตามนั้นได้เลยนะคะ ช่องนี้จะแบ่งแบบตะวันตกนะคะ แล้วเดี๋ยวขอมาดูก่อนว่าพลังงานโดยรวมในช่วงพฤศจิกายนของราศีมังกรเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โดยรวม ราศีมังกร King of Pentacles Knight of Swords King of Cups แล้วก็ Three of Wands พลังงานภาพรวมเนี่ย จริงๆดีค่อนข้างดี ใครที่วางแผนเรื่องงานเรื่องการขยับขยายบางคนวางแผนกับคนใกล้ชิดกับเพื่อนที่จะทำธุรกิจเพิ่ม อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากที่จะทำเพิ่มขยับขยายขยาย กิจการ ให้มัน ก้าวหน้าขึ้น เพิ่ม ผลตอบแทนเพิ่มกำไรที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเด่นการทำงานที่แบบ เกี่ยวข้องกับอะไรใหญ่ๆไปเลย เช่นบ้านอสังหาริมทรัพย์รถยนต์ที่ดินอะไรเงี้ย นะคะ หรือบางคนถ้าถ้าสมมติเป็นธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะเริ่มเป็นขนาดเล็กก่อนก็ได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่ง import export นะคะ อืม แล้วก็บางคนถ้าสมมติเป็น อาชีพแบบ ตำรวจทหารคนในเครื่องแบบอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเวลาที่เราพยายามที่จะ หวังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การไปสอบ การไปแข่งขันอะไรเงี้ย บางคนจะเด่นในเรื่องของการทำงานอยู่กับบ้านอยู่กับที่ เออแล้วก็ ใครที่วางแผนแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินก้อนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะมองว่าน่าจะอาจอาจจะต้องรอไปสักระยะหนึ่งก่อน แต่บางครั้งถ้าทำธุรกิจเราอาจจะได้เข้ามาแบบปุบปับกระทันหัน แต่ Knight of Swords มันเป็นลักษณะได้เข้ามาปุบปับแล้วก็มีเกณฑ์จะเสียไปรวดเร็วด้วย ได้เร็วออกเร็ว นะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือน บางทีก็เก็บไม่ค่อยอยู่ มันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องพยายามสำรองไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวขอมาเจาะดีกว่าว่า ความรักเนี่ยเป็นยังไง ขอเริ่มคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดความรัก เดี๋ยวจะดูในอดีตที่ผ่านมา ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ความรักเป็นไงบ้าง คนโสด ราศีมังกร The Devil Judgment Five of Cups Queen of Cups แล้วก็ Nine of Swords ในอดีตหรือที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเจอคู่ รู้สึกว่าเจอแบบ คนที่ทำให้เราไม่สามารถ ตัดเขาไปจากชีวิต ตัดไปจากใจได้อะ มันเหมือนยังมีความคิดถึง ยังนึกถึงอยู่ตลอด แต่การพัฒนาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ หรือเขาเป็นคนที่ บางคนอาจจะดีลหรือว่ายังคิดถึงคนที่แบบเจ้าชู้ คนที่ เป็นอดีตไปแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้วอย่างเงี้ย มันเพราะว่าห้าถ้วยอ่ะมันเป็นการที่นึกถึงอะไรเก่าๆในอดีต แต่ก็เป็นข้อผิดพลาดเป็น ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า toxic อยู่เหมือนกัน บางคนอาจจะพยายามที่จะแบบ move on แล้ว แต่ก็ยังนึกถึงอยู่ บางคนยังฝันถึงยังเก็บไปคิดนอนไม่หลับอยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่า ภายนอกเราอาจจะแสดงว่ามีความสุข แต่ภายในก็คือค่อนข้างคิดเยอะ หรือว่ายังนึกถึงอยู่ตลอด เราอาจจะทำ อะไรของเราไป ทำสิ่งที่มีความสุข แต่มันก็ยังย้อนกลับมานึกถึงอยู่ตลอดอะนะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น อืม หรือบางคนเจอเป็น รักที่มี third party เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรเงี้ย ในอดีต ก็เลย ไม่อยากที่จะเจอแบบนี้แล้วในอนาคตอะ มันก็ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเราก็ไม่ได้รีบร้อน เราก็ดูแบบละเอียดเลย หรือมีค่อนข้างมีความรอบคอบนะคะ แต่ด้วยความที่ไพ่มันเป็น Queen of Cups มันก็มีความอ่อนไหวอยู่แล้ว ใครที่เข้ามาเราก็หวั่นไหวง่ายอยู่แล้ว ใครที่เรารู้สึกดีรู้สึกชอบอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างนะคะ แล้วขอดูนะคะว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ความรักคนโสดเป็นยังไง The Sun Four of Cups Page of Wands Eight of Wands The Star อ่ามองว่าบางคนน่าจะได้เจอกับคนที่ใช่หรือว่ารู้สึกชอบนะ แต่เหมือนจริงๆมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกเราอะค่ะ ว่าเราชอบคนนี้รู้สึกว่าใช่มากเลย บางคนอาจจะไปชอบคนที่ดูเด่นๆ หรือว่ามีเสน่ห์หน้าตาดีอย่างเงี้ย หรือแอบชอบใครบางคนที่เรารู้สึกว่าโอกาสพัฒนาค่อนข้างยาก เพราะว่าด้วยความที่เราชอบคนที่มีเสน่ห์ ก็จะดึงดูดให้มีคนอื่นคนรอบข้างสนใจเขาเยอะหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนมีความคิดที่แบบไกลเกินเอื้อมอยู่บ้างอะนะ อืม แต่ว่าอาจจะเด่นในเรื่องของ ถ้าสมมุติมีความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวัง เรื่องแบบหวังเข้ามา เรื่องผลประโยชน์ เรื่องทางกายทางเซ็กส์หรือว่า อ่า เรื่องเงินอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีว่า ถ้าสมมติเขาได้ตามที่เขาต้องการแล้ว มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยอะ เข้ามาแล้วได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าถ้าใครที่เพิ่งเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งให้ใจเขาไปมาก ต้องดูไปยาวๆ เพราะว่าช่วงแรกมันก็อาจจะเป็นเพราะความหลงด้วย ช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนถ้าไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเลย มันก็ไปเด่นเรื่องการงานนะคะ มองว่าอะไรที่เราหวังเนี่ยมันจะได้ หรือบางคนทำงานหลากหลาย มีหลากหลายหน้าที่ มีหลายงานอย่างเงี้ย มันก็ไปเด่นเรื่องนั้นมากกว่า แต่ถ้าถามถึงความรักก็อาจจะเข้ามากระทันหันปุบปับ เข้ามาจากการที่เราได้เปลี่ยนที่ได้เดินทางก็เป็นไปได้นะคะ แต่คือมันไม่ได้เด่นเรื่องความรักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะมีแฟนขนาดนั้นนะคะ คนโสด ถ้ายิ่งเป็นกับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ อันเนี้ยโอกาสค่อนข้างน้อยเลย แล้วก็ต้องระวังตามที่บอกว่าเข้ามาเพราะหวังผลหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของราศีมังกรนะคะ มาดูก่อนว่าความรัก ใน อดีตหรือที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ที่เราเจอมาเป็นยังไงบ้าง Five of Cups Wheel of Fortune Page of Swords The Hermit แล้วก็ Six of Pentacles ในอดีต มันดูค่อนข้างเงียบๆนิ่งๆมากเลยนะ หรือว่า มันมีการกลับมา กลับมาสักระยะก็เงียบๆกันไป แล้วหายไปอีก แล้วก็กลับมาใหม่ วนๆ รักๆเลิกๆแบบเนี้ย บางคนอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยเด่นเรื่องความรักสักเท่าไหร่ หรือว่า บางคู่มีอดีต ที่รู้สึกว่า ไม่มีทำให้ความไว้ใจ ของกันและกันมันลดน้อยลงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเลยความสัมพันธ์มันโอกาสพัฒนามันก็มีแต่ว่าช้ามากๆเลย เพราะว่า The Hermit มันเหมือนอารมณ์ยังอยากมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองยังอยากมีเวลาทำอะไรของเราอย่างเงี้ย ยังอยากมีเวลาดูซีรีส์ <laughs> ยังอยากมีเวลาทำงาน หรือโฟกัสความมั่นคงตัวเองอยู่เลย เวลาที่เหงาก็มาคุยกัน หรือถ้าบางคนเป็นแบบ คุยกันมานานแล้ว มันก็เหมือนก็ยังไปได้เรื่อยๆ แต่แบบค่อนข้าง ช้าๆ นิ่งๆ มากๆอะนะคะ อาจจะไม่ได้เชิงแบบได้มาอยู่ด้วยกันตัวติดกันอะไรอย่างนั้นอะเหมือนต่างฝ่ายต่างทำงาน แล้วก็มีคุยอยู่บ้าง อัปเดต ข่าวสารในชีวิตประจำวัน บางคนอยู่ไกลกันก็ได้ หรือ มันเหมือนมีอุปสรรคขวางกั้นเรากับเขา ทำให้ได้คุยกันน้อย นะคะ อุปสรรคในที่นี้เป็นอะไรก็ได้ เป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ เช่น มีคนหนึ่งที่จะต้องแบบ เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงที่กำลังจะสอบอะไรเงี้ย ก็เลยดูมันไปเรื่อยๆ นิ่งๆ มากๆเลยนะคะ <coughs> แล้วเดี๋ยวขอดูว่าในเดือนพฤศจิกายนความรักจะเป็นยังไง คนคุย คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Hermit ขึ้นมาอีกแล้ว นะคะ Five of Wands Eight of Swords Four of Cups Six of Wands มองว่ายังไปต่อได้นะ แต่ว่าก็ด้วยความที่ The Hermit ขึ้นมาที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ มันก็ยังมีความนิ่งๆ ยังมีแบบ มีพื้นที่ของตัวเองอยู่ อาจจะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ด้วยกันตลอดหรือเปล่า อืม บางครั้งเขาก็เงียบๆหรือหายไปบ้างอะไรเงี้ย หรือถ้าแบบสมมติกลับมาคุยกันทีก็คือมีเรื่องราวหลากหลายที่จะมาคุยกัน กลับมาทีก็คุยกันเยอะก็ได้นะคะ แต่บางครั้งมันก็ยังมีเรื่องที่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง เพราะว่าด้วยความที่ Four of Cups มันขึ้น ก็คือการที่มีความไม่เข้าใจง้องอนกัน เราคาดหวังแบบนึงแต่เขาเป็นอีกแบบ แต่ยังคงไปต่อได้ แต่มันเหมือนเราต้องผ่านอะไรกันมาหลายอย่างกว่าที่จะพัฒนาก่อนที่จะความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าไปมากกว่าเนี้ย มันเหมือนผ่านการสู้สู้รบ หรือว่าแข่งขันหรือพยายามกันมาฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างมาแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยังเลือกที่จะไปต่อ อืม แต่ไปแบบนิ่งๆ คือสำหรับของคนราศีมังกรอาจจะแบบ อืม มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สมหวังนะคะ แต่เหมือนมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างช้าใช้เวลา อืม ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าความรักในอดีตหรือที่ผ่านมาของราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง Temperance ขึ้นมา Six of Swords The Tower The Sun Six of Wands มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆในเรื่องความสัมพันธ์อะหรือบางคนอยู่ไกลกันไหมคะ มีระยะทาง บางคนแบบมันดูยุ่งยุ่งวุ่นวายไงไม่รู้ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะวิวาทไม่เข้าใจกัน แต่ว่ามันเหมือนสามารถเคลียร์ไปกันได้แล้ว เป็นช่วงแบบที่พยายามประคองพยายามที่จะให้ปัญหาต่างๆผ่านไปให้ได้ร่วมกัน เพราะด้วยความที่มันเป็น Six of Wands มันคือความสำเร็จ ความสุข แต่มันต้องผ่านอะไรกันมาหลายอย่าง คือกว่าจะมาเป็นวันนี้ได้มันก็ สู้กันมาไม่เท่าละ สู้กันมาเยอะเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันเหมือนมีเรื่องใหญ่ๆเข้ามาที่แบบต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้ จนกว่าจะ จนมีวันนี้ได้อะ มันก็เลยเหมือนถ้า ก็ยังคงอยากที่จะไปต่อ เพราะมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผ่านอะไรกันมาเยอะ เหมือนดูถ้ามีปัญหาหรืออุปสรรคหลังจากนี้ค่ะ มันดูน้อยไปเลย มันดูเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆไปเลย เพราะฉะนั้น มีแนวโน้มที่น่าจะยังไปต่อ แต่เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเดือนพฤศจิกายนน่ะนะคะ ของคนมีคู่เป็นยังไง Ten of Swords Magician Empress Hangman High Priestess มันดูค่อนข้างเป็นเรื่องที่หนักหน่วงสำหรับคู่ช่วงนี้มากๆ คนมีคู่ ไม่รู้ว่าคู่ไหนอาจจะมีเรื่องของ third party บุคคลอื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะ เออ ที่เห็นมันเป็นแบบนั้นอะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าปัญหาที่เจอมันใหญ่อะ ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ หรืออาจจะเป็นสภาวะที่มีฝ่ายหนึ่งที่แบบกลับไปคิดทบทวน ว่าควรจะทำยังไงต่อไปดีอะไรเงี้ย อย่างเช่นถ้าสมมติมี third party แบบว่าต้องตัดสินใจระหว่างคนหนึ่งกับอีกคนอย่างเงี้ยค่ะ อืม ระหว่างหนึ่งกับสองอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกว่า นิ่งๆกันไป หรือว่ามันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ยังเป็นตัวของตัวเอง ยังมีความรู้สึกอยากเป็นอิสระอยู่เลย ยังอยากแบบมีพื้นที่ส่วนตัว ยังไม่ได้อยากผูกถูกผูกมัดอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนน่ะ คนมีคู่ให้ระวังว่ามันจะมีความไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำหรือคำพูดอะไรบางอย่าง หรือเกี่ยวข้องกับสถานะก็ได้นะคะ ถ้ามีปัญหากันรุนแรงนะ ระวังความไม่ชัดเจน หรือแบบว่า ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นที่เคยฝ่าฟันมามันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ก็เลย มันรู้สึกมันดูเพราะว่า High Priestess มันคือ ความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ มันมีปัญหา หรือมีบุคคลอื่นเป็นรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นช่วงที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อืม ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ ก็ ท้ายที่สุดเราก็คือต้องต้องรักตัวเองเข้าไว้ ใครที่แบบทำให้เราแบบ รู้สึก toxic อ่ะ อาจจะต้องถ้ามันเหมือนพยายามกันมาแล้วแล้วแบบว่า พยายามหลายแบบ หลายวิธีแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันรู้สึกว่า มันเหนื่อยเกินกว่าจะรับไหวมันหนักเกินไป ก็อยากให้ลองถอยออกมาดูนะคะสักหนึ่งก้าวอย่างน้อยก็กลับมาทบทวนดูก็ได้นะคะว่าความรักครั้งนี้มันดีพอที่จะไปต่อไหม อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะก็สำหรับคนที่มีปัญหาเนาะ เพราะว่ายังไงก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เป็นดวงส่วนตัว ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ